สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็พบกันเช่นเคยสำหรับ เที่ยวกันหรือยังวันนี้ขอแนะนำสถานที่เที่ยวที่ใกล้กรุงเทพมากๆต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับที่เขาใหญ่จะมี Swing Society นะครับเป็น ที่เที่ยวนะครับที่พักผ่อนหย่อนใจแห่งใหม่ใกล้ๆกรุงเทพของเรานี้เองนะครับเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงแล้วสำหรับการขึ้นมอเตอร์เวย์มานะครับ ก็แนะนำกันก่อนเลยนะครับ ที่นี่จะเป็นสนามไดร์นะครับ จะเป็นสนามไดร์กอล์ฟสำหรับลูกค้าที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจ โดยจะมีบริการทางด้านเครื่องดื่มแล้วก็อาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นอาหารไทย ก็มีให้เลือกได้ อย่างนะครับสะดวกสบายแล้วก็ยังมี โซนนะครับมินิกอล์ฟให้สำหรับโซนเด็กๆนะครับ เพื่อได้เล่นนะครับ ส่วนผู้ปกครองนะครับก็ จะได้ไดกอล์ฟกันอย่างมีความสุขแล้วก็ relax นะครับผ่อนคลายนะครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือไม่ว่าจะเป็น ช่วง high season นะครับใครที่ยังไม่มีโปรแกรมไปไหนนะครับ ผมก็ขอแนะนำเลยนะครับ Swing Society นะครับ Swing Society ก็เพิ่งจะเปิด บริการไม่นานมานี้เองนะครับ ก็น่าสนใจมากๆสำหรับสถานที่นะครับ บรรยากาศต้องบอกว่าร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายนะครับ อยู่บนเนินเขานิดๆนะครับ ยังไงก็ เพื่อนๆมีเวลาก็ลองมา ชมแล้วก็ลองมาเที่ยวดูนะครับ สุดสัปดาห์นี้แนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งปักหมุดไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับเผื่อท่านใดเดินทางมาไม่ถูกก็จะได้เดินทางมาได้นะครับ ต้องบอกว่า น่าเที่ยวมากๆครับสถานที่นี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Swing Society ครับผม